สวัสดีนะทุกคน วันนี้มาชมสวนผัก สวนผักหลังบ้านของแม่นะ ผักกวางตุ้ง
แกกาเลยกระด
กวางตุ้ง กำลังออกดอก นั่นก็ผักกาดขาว ดูผักกาดขาว นี่ ผักกาดขาวสวย ต้นหอมผักชีลาว เนี่ยลูกไอเนี่ย ใบแมงลัก ใบแมงลักนี่ มันไม่สวยเลย นั่นผักชีลาว เราไปดูทางโน้นผักชีลาว ปลูกในนี้ด้วย นี่ผักชีลาว ผักบุ้ง ผักชีลาว ผักชีไทย นี่ กำลังสวยๆ <coughs> นั่นก็ผักชี
ต่อนี่อันหนึ่ง แต่ถ้าเป็นรังสิตแล้วก็
ผักชี อันนี้ผักบุ้งนะ ผักบุ้งเก็บไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน เก็บจนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะปลูกใหม่ ผักบุ้งจีน ต้นหอม แม่กำลังปลูก ทำแปลงผัก อันนี้ก็ลูก ผักกวางตุ้ง แม่กำลังทำแปลงผักจะปลูกไอ้นี่ใหม่ นี่ ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวเนี่ย เยอะเลย ก้าผักกาดเขียว แม่กำลัง ทำแปลงผัก แม่เพาะไอ้นี่เยอะจังเลยนี่
ห่อหนึ่ง
เอาหมดเลย
ห่อหนึ่งใส่หมดเลย
ห่อหนึ่งใส่หมดเลย เนี่ยแม่
เดี๋ยวนี้ถอนออกมั่งเลยนี่ ถอนออกจนมันก็ยังเยอะ
ยังเต็ม
เราก็เผลอไปใส่จนหมด
ใส่จนหมด
กวางตุ้งยังเหลืออยู่กวางตุ้งฮ่องกง
เนี่ยทุกคน ข้างบนนี่ก็ใส่ตะแกรงกันนกนะ ถ้าไม่กันนกมันแบบ นกมากินหมด ต้องล้อม ไม่ให้นกเข้า นี่ นี่ข้างบน ตรงรั้วเราก็กันนก ตะแกรงกันนก ให้นกเข้า <coughs> ลมแรงแรงวันเนี้ย
ปีหน้านั่นแหละ ดำเหมือนดินออกกิน
อืม
ปีนี้มันดินมันยัง เหนียว น่าจะออกไม่หมดเลย
หอมแบ่ง อันนี้หอมแบ่งเหรอแม่
หอมหอมแดง
หอมแดง อืม
แดงอยู่หน้าบ้าน
อันนี้หอมแดง
แดงเรานี่
หอมแบ่งอยู่หน้าบ้าน <coughs>
รู้สึกแรกออกแล้ว
เสียงไก่ขัน
ถั่ว
อ๋อ อันนั้นถั่ว ถั่วอยู่ตรงนั้นเนอะ ถั่ว อยู่ข้างนอกนั้นถั่ว
เหมือนโบโบตุ๊กตาไทยแลนด์
อืม มีบวบ มีไอ้นี่เต็มเลย เนี่ยปิดตะแกรง อ่ะงั้นไก่กินหมด ถ้าไม่ใส่ตะแกรง
ไก่ทั้งนก ไปเอาปุ๋ยมา เห็ดนะ
แม่เหยียบผักนั่นน่ะ
ถอนทิ้งแล้ว
อืม
ชอบเรา
เสียงไก่ขัน นะต้นกระเจี๊ยบ ตรงนั้นน่ะ ข้างหลังบ้าน แม่ไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ปุ๋ยคอก <coughs> นกเยอะที่เนี่ยถ้าไม่กั้นข้างบนกินหมด นกมากิน ทั้งนกทั้งไก่ ในกระถางแกก็ปลูก ปลูกในกระถางด้วย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนนี้จาอยู่เมืองไทยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย แล้วไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนด้วย มาก็ไม่สบายเนาะ มาจากฟินแลนด์ เป็นไข้หนักมาก เพิ่งหายนะทุกคน สวัสดีค่ะ